โค้ชเอครับ
ครับ
ในแง่ของการทำขั้นตอน
ครับ
ในคลาสของโค้ชเอครับซึ่งเป็นฟาโค้ด
ครับผม ครับ
แก่นของขั้นตอนต่างๆนะครับโค้ชเอมีกี่ขั้นตอนแล้วแก่นของแต่ละขั้นตอนนี้มีจุดประสงค์อะไร
ครับ
รบกวนช่วยอธิบายตรงจุดนี้ให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ครับผม ขั้นตอนหลักๆ น่าจะมีประมาณ หก ขั้นตอนนะครับ ก็คือเตรียมความพร้อม
อืม
อ่า เตรียมความพร้อมเปิดพื้นที่สร้างพื้นที่การเรียนรู้หรือว่าสร้างคอนเทนเนอร์นะครับผม อ่า ขั้นตอนที่สอง ศึกษาสภาวะปัญหา อ่า ขั้นตอนที่สอง คือศึกษาสภาวะปัญหานะครับผม ก็หลังจากที่เราได้มีโอกาสเปิดพื้นที่และสภาวะปัญหาในเรื่องนั้นๆเป็นยังไง ขั้นตอนที่สาม ก็คือ ดูว่าองค์ประกอบอะไรที่เอื้อให้เกิดปัญหานั้น องค์ประกอบอะไรที่สนับสนุนปัญหา องค์ประกอบอะไรที่เป็นอุปสรรค หรือว่าองค์ประกอบอะไรที่จะสามารถเอาชนะปัญหานั้นได้ คืออะไรบ้าง เราจะมา brainstorm กันในเรื่องนี้นะครับ ขั้นตอนที่สี่คือ เป้าหมายที่ชัดเจน กำหนดเป้าหมาย ถ้าปัญหานั้นๆเนี่ยปราศจากอุปสรรค หรือว่าเส้นทางของเป้าหมายในเรื่องนั้นๆเนี่ยเราอยากให้เกิดอะไรขึ้น ภาพนั้นเป็นยังไง องค์ประกอบที่สี่ ขั้นตอนที่สี่ก็คือ การแนวทางการดำเนินการไปสู่เป้าหมาย เรามีภาพเป้าหมายแล้วเนี่ยเราจะดำเนินการยังไง เพื่อที่จะทำให้ไปสู่เป้าหมายนั้น มี commitment ยังไง มี milestone ยังไงนะครับ เพื่อที่จะให้ไปสู่เป้าหมายนั้น สุดท้ายสรุปการเรียนรู้ครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ทั้งวันมาแล้วเรื่องนี้ แก่นแท้จริงๆที่เราได้รับจากกิจกรรม session นั้นเนี่ยคืออะไร น่าจะเราก็จะมาสรุปตอนท้ายนี้นะครับ จุดประสงค์ของแต่ละเป้าหมาย จุดประสงค์ของแต่ละกิจกรรม กิจกรรมเตรียมความพร้อมเปิดพื้นที่แน่นอนครับ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนได้มีโอกาส เข้าสู่พื้นที่การเรียนรู้
อืม
การเข้าสู่พื้นที่การเรียนรู้เนี่ยก็คือ ทฤษฎีไข่ดาว
อืม
ทฤษฎีไข่ดาวนะครับ คนเราปกติเวลาเราอยู่ปกติเราจะอยู่ในพื้นที่ไข่แดงนะครับผม
อืม
อันนี้เรียกว่า comfort zone
ครับ
ครับ พื้นที่ไข่ขาวคือสิ่งที่ฟาจะพาไปนะครับ คือพื้นที่การเรียนรู้
อื
คือการออกจาก
ม
comfort zone ของเรา
ครับ
แต่เราก็จะดูแลไม่ให้ไปสู่พื้นที่ของกระทะ ซึ่งเป็นพื้นที่อันตราย เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเข้าไปสู่พื้นที่กระทะแล้วเนี่ยก็คือจะยิ่งเกิดความกลัวก็จะไม่กล้าเรียนรู้
อืม
ฉะนั้นหน้าที่ของฟ้าก็คือจะทำคนให้อยู่ในพื้นที่ของไข่ขาวนะครับ ให้อยู่ในพื้นที่ของการเรียนรู้
อืม
อืม แล้วก็กลับมาพื้นที่ไข่แดงด้วย comfort zone ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
กลับไปกลับมาเพื่อที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็ตกผลึกหลายๆครั้งบ่อยครั้งครับผม
ครับ ครับ
อืม อันนี้คือการเปิดพื้นที่ การศึกษา สภาพปัญหา จุดประสงค์ของการศึกษาสภาพปัญหาก็คือเรามาดูกันว่า เรื่องนั้นที่เราเข้าไปดำเนินการ เรื่องนั้นที่เราเข้าไปฟังประเด็นนั้นๆเนี่ย แต่ละคน มีความรู้สึกต่อปัญหานั้นยังไงบ้าง ภาพปัญหาของเขาเนี่ยคือยังไง
อืม
เราจะต้องแกะออกมาให้ชัดนะครับ ทั้งของตัวเขาเองด้วย แล้วก็ของส่วนรวมคือของวงด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ ความสำคัญของการศึกษาสภาวะปัญหาก็คือเราต้องเห็น ความสำคัญของสิ่งที่เราอยากจะเข้าไปแก้ก่อน
อืม
อืม ว่า ภาษาก็คือเห็นทุกข์ก่อนใช่ไหมครับ คือเราต้องเห็นปัญหาก่อนว่าจริงๆปัญหาเนี่ยมันสำคัญกับเรายังไง ทำไมเราถึงจะต้องแก้ปัญหานี้ การที่เราจะต้องมาอยู่ในเซสชันนี้หนึ่งวันเนี่ย ประโยชน์ของมันที่แท้จริงเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไร เขาจะต้องเห็นสิ่งนั้นก่อน อันนี้คือสภาพปัญหานะครับ หลังจากนั้นก็ แยกแยะองค์ประกอบ การแยกแยะองค์ประกอบก็คือปัญหานี้มีองค์ประกอบอะไรบ้าง องค์ประกอบในข้อดีข้อเสีย เพื่อที่จะทำให้ เขาเห็นองค์ประกอบภาพรวมทั้งหมด กิจกรรมกลุ่มจะสำคัญ มากในหัวข้อนี้ เพราะว่า องค์ประกอบปกติคนส่วนใหญ่เนี่ยเก่งพอที่จะรู้แล้วแหละว่า ในปัญหาในเรื่องนั้นเนี่ยความคิดของเราเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้เห็น
อืม
องค์ประกอบเพิ่มขึ้นจากความคิดของคนอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
บางทีเพียงแค่เราเห็นองค์ประกอบเพิ่มขึ้นเนี่ยการตัดสินใจของเราก็เปลี่ยนไปแล้ว แนวทางการ ตอบสนองต่อปัญหาเดิมของเราก็เปลี่ยนไปแล้ว
อืมอืม
บางทีเราแค่มาถึงจุดนี้ก็สร้างการเปลี่ยนแปลงได้แล้วอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ
อืม อืม
ขั้นที่สาม เป้าหมายที่ชัดเจน
อืม
การที่จะทำให้เห็นเป้าหมายที่ชัดเจน จะทำให้ เขาเรียกว่าเหมือนสร้างแรงบันดาลใจนะครับมีภาพฝัน
อืม
มีภาพที่เราอยากจะเดินไป
ครับ
ว่า ภาพนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
อืม
ภาพนั้นที่ไม่มีอุปสรรคอะไรเลย ที่ไม่ติดปัญหาเลยเนี่ย
ครับ
มันคือยังไงแน่ครับ
ครับ
เพราะว่าบางที ภาพคือเราไปอยู่ที่เชียงใหม่ แต่ตอนเนี้ยเรามัวแต่ ครุ่น ใช้ความคิดอย่างมากกับรถติดในกรุงเทพ
อืม
ใช่ไหมครับ ถ้าเราเห็นภาพไปเชียงใหม่ชัด เราจะมองเห็นว่า มันไม่ได้มีเฉพาะวิธี ที่รถติดในกรุงเทพ หรือการที่รถติดในกรุงเทพเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเดินทางไปเชียงใหม่ของเราเท่านั้นเอง
อืม
เพียงแค่เราเห็นภาพนั้นเราจะรู้สึกดีขึ้นกับรถติดในกรุงเทพ และมองเห็นภาพรวมเพิ่มขึ้น เพื่อที่ทำให้เราไม่ คลุกอยู่กับปัญหาหรือว่าทึบอยู่กับปัญหาแล้วมองเห็นเส้นทางอื่นๆเพื่อที่จะทำให้ไปสู่เป้าหมายได้ด้วยครับ
อืม
สุดท้าย ถ้าเราเห็นภาพอย่างนั้นชัดเจนแล้วเนี่ยเราจะเลือกทำอะไรเป็นอย่างแรก เรามี priority ครับแต่ละอย่างมีข้อดีข้อเสียเราจะ นอกจากเห็น เห็นทางเลือกแล้วเนี่ยเราจะเห็นชวนคิดให้ถึงรายละเอียดว่าข้อดีข้อเสียบริบทของแต่ละทางเลือกเป็นยังไง ถ้าบริบทเป็นเรื่องเวลาเขาก็จะ ให้ความสำคัญกับเรื่องเวลาทางเลือกไหนที่ทำให้เขาไปถึงเป้าหมายเร็วที่สุด
อืม
ก็คือสิ่งนั้นถ้าบริบทเป็นเรื่องความสุขของ ทีม
อืม
เขาก็จะให้ความสำคัญเรื่องความสุขของการเป็นทีมมาเป็นอันดับ ต้นๆประมาณนี้ครับจะเห็นเส้นทางเขาจะรู้แหละว่าออกจากเซสชั่นไปเขาจะไปทำอะไรครับ
ครับ อืม
สุดท้าย เขาจะ การตกผลึก อันนี้สำคัญมากครับเพราะว่าบางทีสิ่งที่เขาได้มานั่งเรียนรู้ไม่ใช่เฉพาะ งานไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่เขาจะไปใช้ในงาน บางอย่างบางการแลกเปลี่ยนบางกิจกรรม บาง การพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนบางทีอาจจะทำให้เขาเห็นถึงพฤติกรรมของเขาในชีวิตประจำวันสิ่งที่เขาอยากจะไปปรับเปลี่ยนในชีวิตประจำวันอันนอกจากเรื่องงานด้วย ซึ่งอันนี้เป็น ผลพลอยได้แล้วก็เป็นเป็นผลพลอยได้ที่สำคัญที่กลุ่มฟา ที่ผู้เรียนจะได้จากวงฟาแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ